ทักทายสวัสดียามค่ำค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ตอนนี้น้องหอมเองจะมาจับไก่นะคะ เพื่อที่จะไปขายนะคะ ตอนนี้มีคนสั่งซื้อไก่เข้ามานะคะ ทั้งหมด 3 ตัวค่ะนะคะ ในช่วงนี้นะคะบอกเลยว่าราคาไก่นะคะ ก็จะถูกกว่านะคะ ช่วงนี้ราคาไก่ยังไม่ขึ้นเลยนะคะ ลงราคาของไก่นะคะ ลดลงตั้งแต่ก่อนเข้าพรรษาแล้วนะคะ ก็คือตอนนี้เพิ่งออกพรรษานะคะ ก็ราคาไก่ยังไม่ขึ้นเลยนะคะ ก็ถ้าน้องหอมเองไปส่งในตลาดท่าขี้เหล็กนะคะ ก็จะกิโลละ 150 บาท แต่วันนี้นะคะ คนในหมู่บ้านเดียวกันเองนะคะ ก็มาสั่งซื้อนะคะ เราก็จะขายในราคากิโลละ 130 บาทนั่นเองนะคะ ก็ขายในหมู่บ้านอีกราคาหนึ่งแล้วก็ไปขายที่ท่าขี้เหล็กอาจจะเป็นอีกหนึ่งราคานั่นเองนะคะ เพราะว่าที่เราอยู่ท่าเดื่อนะคะ จะเป็นเมืองเล็กนะคะ หรือว่าเป็นบ้านนอกเราแล้วกันนะคะ ถ้าไปในเมืองหลวงก็อาจจะราคาเพิ่มเป็นกิโลละ 150 บาทนั่นเองนะคะ และตอนนี้นะคะ เดี๋ยวน้องหอมเองจะเข้าไปจับไก่นะคะ เข้าไปในเล้าไก่เลยนะคะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นไก่ที่น้องหอมเลี้ยงไว้นอกบ้านนะคะ ไกลห่างจากบ้านนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ เราล็อกกุญแจไว้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะเปิดกุญแจเข้าไปนะคะนี่ จับไก่ยามค่ำคืน เพราะว่าวันพรุ่งนี้นะคะ จะเป็นวันอาทิตย์นะคะ ก็เขาเรียกอะไรบาทหลวงนะคะ จะมานะคะ ก็ทางหมู่บ้านจะทำกับข้าวเลี้ยงบาทหลวงนะคะ ก็เลยต้องมาจับไก่นั่นเองนะคะ เขาขอซื้อไก่ประมาณ3ตัวนะคะ นี่ ดูไก่มันก็คือจะอยู่ข้างหน้านี้เลยนะคะ จริงๆเราไม่เข้าไปข้างในก็ได้เนี่ย ตัวนี้ได้ไหม ตัวนี้ก็ดูเหมือนจะตัวใหญ่อยู่นะ มันไม่ค่อยหนักเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวจะให้พี่พลเข้าไปดูไหม มันตัวยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ เพราะว่าล่าสุดนี้น้องหอมเพิ่งไปเอาไปขายนะคะ ประมาณ 20 กว่าตัวนะคะ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ชมกันเลยนะคะ นี่ดูข้างในไก่นะคะ นอนไว้เพียบเลยนะคะ อันนี้จะนอนไว้หน้าเล้านะคะ นี่อยู่หน้าเล้านะคะ แล้วก็ข้างบนก็คือจะนอนอยู่บนคานนะคะ นี่ เป็นแถวเลย ก็เดี๋ยวจะให้พี่พลเข้าไปจับนะคะ เพราะว่าน้องหอมกลัวไหลนะคะ ในเล้านี้มันมีแมลงตัวไหลนะคะ อยู่เต็มไปหมดเลยนะคะให้พี่พลเข้าไปจับดีกว่า เพราะว่าแค่3ตัวไม่ได้เยอะนะคะ ก็ต้องเลือกดูว่าตัวไหนใหญ่ เพราะว่าล่าสุดเราเพิ่งไปขายมาเองนะคะ ล่าสุดไปขายในท่าขี้เหล็กก็ราคายังอยู่ที่150 บาทอยู่เลยนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นตอนที่ราคาเยอะนะคะ ก็ราคาสูงเนาะ ก็คือจะอยู่ที่ราคากิโลละ180 บาทได้นะคะ แต่ช่วงนี้ยัง150 บาทอยู่เลย ราคายังไม่ขึ้นนะคะ ได้ไหม
1 กิโลกว่า
โลกว่าอยู่เนาะ นี่ได้แล้ว1ตัว วันนี้เราจะมาจับทั้งหมด3ตัวนะคะ 3ตัว ดูซิว่าจะได้ตัวไหนบ้าง ข้างหน้านี้ก็คือน่าจะประมาณต้องรออีกประมาณ1เดือนนะคะ ถึงจะขายได้ เพราะว่ายังไม่ได้โตเท่าไหร่นะคะ ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ไก่สีขาวนั่นนะไม่ได้เหรอ สีขาวลายๆนั่นนะข้างล่างนั่นนะ ข้างล่างข้างล่าง ยังไม่ใหญ่เหรอ
ผู้สองแม่วะ
ตัวไหนก็ได้ที่มันใหญ่อ่ะไปขายไปเลย
นี่ไข่เมย์เนี่ย
ไก่ไหมก็ขายไปเลย
นี่
3ตัวแล้วเนาะนี่ได้แล้ว3ตัวนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราจะลองไปชั่งดูว่า3ตัวนี้น้ำหนักจะอยู่ที่ กี่โลนะคะกี่กิโลเนาะเพราะว่ามันยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะนี่ ไปเลยเดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักกัน ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาชั่งดูนะคะกิโลก็มีอยู่หน้าบ้านเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชั่งดูว่า3ตัวนี้จะหนักเท่าไหร่นะคะ มาดูตรงนี้ หนูนั่น นี่นะคะจะประมาณ3กิโลครึ่งเนาะ ถ้าปล่อยเลยก็คือประมาณ3กิโลครึ่งนะคะเพราะตอนนี้ยังไม่ได้มัดขาเลยนะคะ3ตัว3กิโลครึ่งก็จะประมาณโลละ ตัวละ1กิโลขีดหรือ2ขีดประมาณนี้เองลองไหนเอามือถือมาลองคูณดูซินะคะ 3.5 คูณ130 บาทนะ วันนี้นะคะเราจะได้เงินอยู่455 บาทนะคะอยู่บ้านนะคะก็มีคนโทรมาสั่งไก่ก็ได้รับเงินเลยยามค่ำคืน450 บาท455 บาทนะคะ โอเคประมาณนี้นะคะเดี๋ยวก็ จะเอาไก่ไปส่งเขาแล้วนะคะใครอยากได้หรือใครสนใจอยากได้ไก่บ้านน้องหอมนะคะก็ติดต่อมาได้นะคะถ้าเป็นในท่าเดื่อก็ราคาก็จะถูกกว่าถ้าเป็นในเมืองท่าขี้เหล็กก็จะราคาในเมืองท่าขี้เหล็กเลยเพราะว่าเราต้องเสียค่าน้ำมันนะคะไปส่งถึงที่นั่นเองนะคะใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะก็ช่วงนี้อาจจะมีไม่ค่อยเยอะแต่ว่าวันข้างหน้ามีเยอะแยะแน่นอนนะคะถ้าใครสนใจนะคะก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะเพราะว่าตอนนี้ไก่เล็กที่ยังเลี้ยงอยู่นะคะก็ยังมีอีกเยอะเลยนะคะไก่ที่สั่งจากไทยมานะคะ100 กว่าตัวนะคะก็กำลัง เติบโตนะคะก็อีกเดือน2เดือนข้างหน้าก็จะออกไข่ได้แล้วนั่นเองนะคะพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่สนใจอยากได้ไก่ก็สามารถติดต่อมาถามน้องหอมได้นะคะนี่ประมาณนี้นะคะขอบคุณนะคะที่โทรเข้ามาสั่งไก่3ตัวในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ